สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับเนื่องจากมีน้องท่านหนึ่งนะคอมเมนต์มาใน คลิปที่ผมทำตัวเปรียบเทียบเสียงนะใน มีหลายตัวนะแล้วก็มีหนึ่งในนั้นก็มี Bias เอฟ เอ็กซ์ นะฮะที่อยู่ใน แท็บเล็ตประมาณนะที่เป็นของ iOS นะนะประมาณนี้ที่เขามี support เฉพาะ iOS น้องก็บอกว่ามันมีไอ้ Bias ที่มันโคตรเก่ามาก <laughs> มี TH-U ด้วยประมาณนั้น TH-U ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันปกติจะใช้ในคอมพิวเตอร์ก็นะ TH-U ก็โหลดมาได้ในในตัวของ iOS นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะมันชื่อว่า Overloud เดี๋ยวค่อย capture หน้าจอให้ดูหน้าตาเป็นยังไงก็แล้วกันทีนี้เป็นตัวฟรีที่เราสามารถที่เอามาใช้ก็มีเอฟเฟกต์พอเพียงที่เราจะเอาไว้ซ้อมเล่นขำๆได้นะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเสียงตอนนี้ผมจะใช้การต่อแบบ เอ่อใช้ iRig เนาะ iRig iRig เดิม iRig เก่า นี้ นี่นะ iRig เดิมเนื่องจากโทรศัพท์ผมก็ยังเป็น Lightning อยู่ผมเลยต้องมีตัวแปลงหางหนู Lightning เนาะ คือเสียงมันอ่ะเขาทำไว้เพื่อให้เราใส่หูฟังเล่นอ่ะมันก็จะ ถ้าเสียบครั้งแรกเนี่ย เสียบออกแอมพวกอะไรมันจะวีดมากวีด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 นะเสียงมันจะปรับยากมาก control ยากก็ เนื่องจากเขาทำ output ให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของหูฟังจากพวกตัว iRig พวกอะไรแบบนี้เนาะสัญญาณมันมาแรงมากเนี่ย เลยต้องมีตัวหนึ่งที่เหมือนกับคล้ายๆว่า เอ่อไป drop สัญญาณมันอีกทีประมาณนั้นผมก็จะใช้วิธีการตอนนี้ก็คือจะต่อ iRig เสร็จแล้วก็มาผ่านมิกเซอร์ อีกทีหนึ่งก็เนื่องจากว่ามันจะเล่นออกแอมเลยมันจะ คุมยากมากเลยนะครับประมาณนะแอมกีตาร์นะตรงนี้เล่นออกแอมแล้วจะใช้ไมค์จ่อแอมอะไรก็จะยากนิดนึงก็เลยเดี๋ยวต่อไปวิธีนี้นะเสียงก็เดี๋ยวเอาเข้าผู้ interface ให้ได้ยินเสียงแล้วกันเนาะไม่ได้ใช้ไมค์อัดก็เป็นเสียงของมันนั่นแหละผมพยายามปรับให้มันได้อย่างเท่าที่ต้องการแหละนะประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงก็แล้วกันมาเดี๋ยวผมเสียบแบบนึง โอเคมาดูกันที่หน้าจอไปด้วยเอาเดี๋ยวผม ย่อไปก่อน เปิดขึ้นมานะ ตัวเขาเนี่ยเดี๋ยวนะผมจะทำให้เสียงได้ยินด้วยไปพร้อมกัน อุ้ยน่าจะมีสัญญาณรบกวนอยู่ อ่าไม่ติดไม่ติด อ๋อลืมเสียบสาย <laughs> โอเค กลับไปนิดนึงก่อน ลืมเสียบสายเอาพุตนั่นเอง อ่ะเสียบสายเอาพุตออกมาจากช่องหูฟังของ iRig นะ อันนี้ อ่าโอเคนี่ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูตัวเอฟเฟกต์ที่เขามีมาให้แบบแบบว่าฟรีๆนะว่ามีอะไรตัวไหนที่จะเปิดใช้งานได้บ้างอันนี้เรา capture หน้าจอแล้วไม่เป็นไรดูหน้าผมแล้วกันอันนี้ ก็ ตัว preset ที่เขามีให้เนี่ยมันมีหนึ่งเดี๋ยวดูนะ Super Clean มีเอ่อ เอฟ เอ็กซ์ Clean มี Smooth Jazz มี เจ็ดสิบ Rock เจ็ดสิบ Rock Solo มี Push มี Blue Solo มี Hard Rock มี Pop Rhythm มี Metal Tone มี Metal Solo แล้วก็ Ambient นะฮะ Dual Amp New อันนี้ New ไนน์ ของผมเอง ยังไม่ได้ตั้งอะไรหรอก แต่คือลองตั้งเข้าไปดูว่ามันทำอะไรได้แค่นั้นเอง ด้านข้างเขาก็จะมี login ได้นะ login ก็คือเหมือนกับการเพื่อเราจะได้ซื้อนู่นนี่นั่นนะนะ หรือก็เชื่อมโยงอะไรที่มันใหม่ๆเขาจะได้ให้เรามา แล้วก็สามารถต่อพวก MIDI อะไรไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ มันต่อพวก pedal ที่เป็น MIDI ได้นะเซตแต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ได้ใช้มันจริงจังหรอกประมาณนั้นก็คืออยากจะลองเสียงให้ดูว่าเสียงออกมาเป็นยังไง คือตัว ที่เป็น หัวลุ่มผมตกกระปรกแล้วเนี่ย อ่ะ มาเดี๋ยวลองฟังเสียงดู คือมันจะมี amp ให้เราว่างั้นเถอะชุดเนี้ยมันเป็นชุด amp นะฮะเนี่ยเหมือน hard rock พวกอะไร blues solo อะไรก็แล้วแต่ ก็เสียงออกมาดีเลยนะใช้ได้เลยถ้าบอกต่อออกมาประมาณนี้นะนี่คือเสียงออกลำโพง Studio Monitor นะฮะก็เขาจะมีตัวเอฟเฟกให้เราเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ครอบคลุมที่จะเอาไว้ใช้งานเดี๋ยวผมจะลองไล่ดูตั้งแต่เบอร์หนึ่งแล้วกันเนาะว่าเสียงนี้มาเป็นเสียง clean อะไรเงี้ย เห็นไหมเสียง clean จริงๆเพราะเนื่องจากมันไม่มีอะไรเลย <laughs> มันมีหัว amp ออกกับ cab เลยแล้วก็ cab เราสามารถเปลี่ยนพวกไมโครโฟนได้ ก็มีความแตกต่างแล้วยังใส่ ไอ อาร์ เข้าไปได้ด้วยนะฮะตัวเนี้ยเราเปลี่ยนเป็น cap ไอ อาร์ ได้แล้วโหลด ไอ อาร์ มาแล้วก็เอา ไอ อาร์ ใส่เข้าไปแทนได้ เออมันมันมีแบบนั้นด้วยนะเดี๋ยวรู้สึกว่าผมจะ นี่เราก็ชูด ไอ อาร์ ได้นะฮะนี่ เรา import เข้ามาได้อ่ะก็ถือว่า work เลยนะประมาณนั้น คือมี clean มีเอฟเฟกต์เห็นไหม มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างมี reverb กับ chorus ให้นะฮะเห็นไหม reverb chorus เรากดเข้าไปมันก็จะสามารถที่จะปรับได้ นี่ผมใช้ mono ถ้าเป็น Ford mono เสียงก็จะชัดขึ้น กดปิดได้เหมือนกันนะ ว่าเสียงดีมากเลยอะถ้ามันออกพวกลำโพงเครื่องเสียง พี เอ ประมาณนั้นด้วยผ่านมิกเซอร์อีกทีนะผมว่าเสียงใช้ได้เลยเอามาเป็นแบบเสียงกีตาร์ที่มันแบบนวลๆได้เลยนะมันนี้มันมี delay มีอะไรประมาณนั้นเนื่องจาก amp มันเป็น amp อะไรไม่รู้ว่าชื่อ Dark Face เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเนี่ยมันต้องซื้อ เห็นไหมเขาจะมีเสียงอยู่ ปรับอะไรไม่ได้นะมันเพราะ ประมาณนี้ เราไปอีกตัวหนึ่งอันนี้ Smooth Jazz ก็ให้แอมมา ใช้ได้แล้วล่ะไว้ฝึกเล่นอ่ะ นี่น่าจะแบบพวกจำลองพวก Marshall พวกอะไรประมาณนั้นเนาะเราก็จะสามารถที่จะใส่ drive เพิ่มเข้าไปได้ แน่เห็นไหมอ่าเราเลื่อนไปเรื่อยๆก่อนอันนี้เป็น Rock Solo ถือว่าใช้ได้เลยนะนี่เพิ่มไปอีกได้ นะเขามีอะไรให้อีกอ่าก็เป็น reverb นะเราใส่ delay เพิ่มไปก็ได้นะเดี๋ยวผมจะบอกไปต่อไปเลื่อนไปเรื่อยก่อน อันนี้ Ample Pushes มันก็แบบว่าออกแนวแบบครันๆหน่อย ปูโซโล่ ใช้ได้เลยผมว่าเสียงออกมาดีเลยอะว่างั้นนะ เพิ่มเสียงแตกเข้าไปด้วย ตัวแอมเองหรือว่าจะ หรือจะ ใช้ตัว distortion นะตัวนี้ S Drive ใช้ได้เลยนะเสียงดีจริงๆนะ อันนี้ pop rhythm อ่าสุดท้ายเป็นเมทัลนะเมทัลก็มี มีเสียงวีดนิดนึง ก็ต่อจะต้องไปเซตมันนิดหน่อย ถ้าเป็นเสียงแบบว่าเสียงแตกเยอะๆจะมีความวีด ตัวนี้แทน แตกจาก ติดวีดติดวีดนิดนึงเนื่องจากอย่างที่บอกเนาะมันเขาทำให้เพื่อหูฟังก็มีวีดบ้างเล็กๆน้อยๆต้องปรับพวกเอ่อพวก gain พวก input อะไรมันพอสมควรเหมือนกัน อย่างเมทัลผมก็ไม่ได้ไม่ได้โอเคเท่าไหร่ละเพราะว่ามันอย่างว่ามีเสียงบีทวีดเนาะ อ่าเขาก็ให้เสียงมาค่อนข้างครบแหละอันนี้ดู all amp วีมากๆก็สามารถที่จะไปลดตรงนี้ได้นะกดตัว TH U เนี่ยเข้าไปที่ Master นะฮะเอา volume ลงไปอีกเยอะๆนะ เสียงก็จะขาดหายบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเราจะเพิ่มเกณฑ์มันได้อีกประมาณนั้นเนาะกด TH U กลับมาแล้วก็เพิ่มเกณฑ์เข้าไป ต้องบอกว่าเสียงที่เป็นพวกเมทัลอะไรแบบจริงๆเนี้ยก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ อันนี้แอมที่ผมใส่มายังไม่ได้ลองอะไรนะ ลองลองลากๆมาดู ตอนที่ลากมาเนี่ยไม่ได้ฟังเสียง <laughs> ประมาณนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนแอม ก็แอมที่เขาให้มามันมีอยู่แค่นี้นะมันเลือกได้แค่ครันหรืออะไรประมาณนั้นก็ เราก็จะ เลือกได้เฉพาะแอมฟรีอย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยว มันมีแค่ตัวนี้กับกี่ตัว ตัวไหนที่เป็นแบบงาน clean พวกอะไรอย่างเงี้ย มันมีเยอะมากนะถ้าเราต้องการจะซื้อมันโหอันละร้อยเก้าเก้าเลยอ่ะมันก็แพงพอสมควรแล้วนะ แต่เท่าที่เดี๋ยวผมสร้างตัวใหม่ไปเลยดีกว่านี่ให้เห็นชัด add เข้าไปใหม่นะมันจะมีแอมให้เลือกคือ mini rig player อ่ะผมจะเลือก rig player มา อันนี้เป็น เรามาปรับแอมพวกอะไรก่อนนี่ก็ Overloud ที่เขามีอะไรมาให้ American Classic อ๋อไม่ได้นะมันเลือกไม่ได้มันล็อกอยู่ ก็ cabinet ฟรีก็ตรงนี้เปิดเข้าไปไม่ได้อ่ะเราต้องมาใส่ cabinet ทีหลังประมาณนั้นอันนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เอาตัวนี้ก่อนก็ได้อ่ะที่เจอ บวกเข้าไปมันจะมีแอมให้เราใช้อยู่ ไม่กี่ตัวหรอก ที่มันเป็นตัวฟรีลองเลื่อนๆดูแล้วกันนะ มันจะมีแบบ clean มี crunch อะไรประมาณนั้นนะอ่ะเราไปที่แอมก่อนอย่างนี้ก็ได้ไม่ออกแคตตาล็อกเดี๋ยวมันเยอะเยอะไปหมด เมื่อกี้มีตัวอะไรบ้างที่เป็นเอ่อ Dark Face พวกอะไรอย่างนั้นนะที่เราสามารถที่จะแก้ได้อู้มันเยอะนี่ไง Dark Face นะหกห้า แล้วก็เป็นเอ่อเหมือนของที่จำลอง Mesa Boogie แล้วก็ Marshall อะไรประมาณนั้นนะ โอ้เยอะอ่ะมันเยอะมันเยอะก็ลองไปหาดูโอ้เรานี่แหละ อ่ะ ผมใช้แอมตัวนั้นดูอ่าแล้วเลือก cabinet เข้ามา cabinet ที่เขาให้ รู้สึกว่าจะมีอยู่ สองตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจสองตัวหรือหนึ่งตัวหรือเท่าไหร่เนี้ย เลื่อนดู เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมีอยู่ตัวนี้ สี่คูณสิบสอง modern อันนี้ไม่เลือกเข้ามันต้องให้เลือกเข้าเอาไว้ข้างหน้าเอาไว้ข้างหลังนะบวกเข้าไปไว้ข้างหลังเพราะแอมต้องอยู่ข้างหลังเนาะนี่ อเมริกันห้าเจ็ดอ่าแต่แต่แต่ไมค์เนี่ยเขาให้ได้ เขาให้ไมค์หมด เห็นไหมจำลองการจ่อเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงจริงนะ ใช้ได้เลยอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนไมโครโฟนได้จริงๆนะเนี่ยมีหลายตัวอยู่ เมื่อกี้เอาตัวเดิมดีกว่าชื่อว่าอะไรไม่รู้ ช่วงแรกอันแรกๆ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ามันมีไมค์สองตัวให้เราเลือกเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไมค์ที่เป็นไมค์คู่กันได้ อันนี้คือสร้างขึ้นมาใหม่เนาะจากนั้นเราจะใส่พวกเอฟเฟกเข้าไปได้นะในแคตตาล็อกก็จะมี Overdrive ตัว Distortion ให้ไหม จะดูก่อนมีเปล่า รู้สึกว่าจะมีไหมไม่มี Distortion ไม่ให้นะ ให้ Overdrive นะฮะ Overdrive มี มีตัว S Drive หนึ่งนี่แหละที่ให้เข้ามา เขาให้เลือกว่าวางตรงไหนวางต้องวางหน้าแอมอยู่แล้ว ก็ปรับได้เหมือนเราปรับแอมปรับเอฟเฟกทั่วไป ก็พอใช้ได้นะ เสียงไว้ซ้อมเล่นได้เลย อ่าก็แล้วแต่ <laughs> ประมาณนั้น ก็ยังจะใส่ตัวอื่นๆได้อีกนะพวกแอมพวกอะไรตัวนี้ ลองเปลี่ยนแอมไปตัวอื่นได้อ่านี่ไอ Rig Player ผมจะเลือก แอมที่เป็น Dark Face อยู่ไหนเนาะ อ่า โอเค Dark Face อยู่นี่ เอ๊ะมันลบไงอ๋อกดเฉยๆก็ลบได้เลย ใช้ได้เลยสำหรับแตกไม่เยอะมากเนาะประมาณนั้นก็ ปรับมีผลหมดเลย ก็คือเสียง distortion ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ซื้อมันนะนะ <laughs> ประมาณนั้น ถ้าซื้อเพิ่มก็จะดีอ่ะเดี๋ยวใส่ตัวอื่นเข้าไปอีกก็คือเขาจะมีคอรัสให้เนาะเนี่ย ซี เอช คอรัสผมเอาไว้ข้างหน้านี้แล้วกัน ต้องบอกว่า วางหน้าแอมกับหลังแอมมีผลนะนะมันก็เหมือนกับเป็นการเหมือนหน้า send return ประมาณนั้นนะ นี่ที่เขาทำตัวของ TH U มันก็ feel ประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็จะมีเอ่อโอ๊ตเอ่อ delay ให้ delay มี delay มี delay ผมจะเอา delay ไว้ตรงนี้ข้างหลังแล้วกัน
ใ
ช้ได้เลยเสียง delay ออกดีมากนะผมว่าก็คือแบบไม่ต้องไปซื้อ เอฟเฟกต์เล่นแล้ว นะ delay ออกมาดีเลยอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งที่เขาให้มา เป็น reverb นะฮะ พวกคอมเพรสเซอร์พวกอะไรนี้ phaser อะไรไม่มีนะผมลองดูละเอ๊ะหรือว่ามีวะเออไม่รู้แต่ว่า delay reverb มีนะผมใส่ reverb ไป ปิด delay ไปก่อน เสียงดีเลยอ่ะเอาว่างั้นเถอะนะเดี๋ยวมีอะไรอีกนะผมลองเปิดดูแล้วกันเพราะว่าที่มาลองเล่นเนี่ย fuzz ไม่มีอยู่แล้วคอรัสมีคอมเพรสเซอร์ไม่ให้นะฮะไม่ให้มีอยู่แค่นี้แต่ไม่ให้ <laughs> ก็ อันนี้สำหรับตัวฟรีนะ Equalizer ก็ไม่ได้ให้นะ Equalizer มีประมาณนี้ ซื้อตัวละร้อยเก้าสิบเก้ามา ถ้าเทียบว่าเราซื้อเอฟเฟกก็นะมันยังถูกกว่าอยู่ดีอะตัวร้อยเก้าสิบเก้า Flanger มีไหม Flanger ไม่มี ในอีก phaser phaser ก็ไม่ให้นะนะประมาณนั้น แต่ว่าก็เพียงพอละเอา tremolo สิ tremolo ไม่มี pitch ไม่มีอยู่แล้ว โอ้ตัวนี้ยิ่งยากเลยตัว pitch มี pitch กับพวก wah wah ไปมานั้น น่าจะไม่มีให้ตัวแถมๆนะ vibrato ไม่มี แต่ว่าเขามีเอฟเฟกต์ที่ดีๆเยอะเนาะ tremolo เอาเปิดแล้วนี่อ่า wah ไม่ให้อ่า น้อย น้อยอ่า noise reduction ไม่มีตัวสุดท้ายเป็นอะไร internal สามารถแยก split ได้เป็น split เอ บี ได้นะฮะทำให้มันเป็นเหมือนกับมีแอมป์ไปสองชุดเป็นออกสเตอริโอได้นี่ ในกรณีที่เราไปต่อพวก อันนี้โทรศัพท์เล่นก็คือออก interface พวกอะไรมันจะออกเป็นสเตอริโอได้นะ ถ้าเราบวกมันออกไปอ่าเช่น ตอนนี้ผมต้องบวกที่หัวแอมนะประมาณนั้นให้มันเป็น split ออก เอ๊ะ ต้องไป R split แอล อาร์ หรือเปล่าตัวนี้ใช่ไหมออก เอ บี ป่ะอ่าประมาณนั้นก็ไปลองเล่นดูแล้วกันเดี๋ยวดูว่ามันเล่นอยู่เบื้องหลังได้ไหมผมลองปิดออกหน้าจอ ได้นะ นี่เล่นเบื้องหลังได้เอาออกไปจากหน้าจอนะถ้าเล่นอยู่เบื้องหลังแบบนี้ได้ก็มันก็จะมีเหมือนมันจะเหมือนกับตัวเอ่อ bias นะฮะที่เราสามารถที่จะเปิด backing track เล่นไปพร้อมกันได้ประมาณนั้นนะก็สามารถใช้ โอ้ my god <laughs> มันไปติดคลิปซะแล้วอ่าประมาณนั้นเอาให้เข้าใจว่าเราสามารถที่จะผมมองไม่เห็นมันตะกล้องมันตะแคงอ่าไม่เอาแล้วนะ ก็คือเราสามารถเปิด backing track ไปพร้อมกันได้ เอ๊ะนี่มันเปิดกล้องไปด้วยได้เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมคลิปเข้าอะไรอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเปิดติดหรือเปล่าไม่น่าจะติดนะผมว่าเราลองดูที่ว่ามันจะให้ไหมผมอัดเข้าไป อันนี้ผมอัดเข้าไปนะ เสียงเอฟเฟกต์ไม่เข้านะ อ่าเสียงเอฟเฟกต์มันไม่ได้เข้าไปมันเป็นแค่เสียง clean ที่เข้าไปนะฮะคือมันไม่ได้เสียงที่ผ่านเอฟเฟกต์ว่างั้นเถอะอ่ะโอเคเห็นภาพนะว่าเจ้า TH U เสียงออกมาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ เล่นได้ไม่ยากนะฮะเพราะว่ามันมี เอฟเฟกต์ที่เพียงพอสำหรับการที่เราจะเอาไว้ซ้อมเล่นได้แล้วแล้วก็เสียงออกมาค่อนข้างดีนี่ต่อเครื่องเสียง พวกอันนี้ต่อลำโพง studio monitor นะที่เราได้ยินเสียงอยู่นะฮะก็ประมาณนี้นะถ้าออก amp มันก็ค่อนข้างจะ control ยากนิดหนึ่งอันนี้ผมไปต่อด้านหลังที่เป็น aux in ของ amp ก็ยังวีดอยู่ปรับยังไงมันก็วีดมันเล่นไม่ได้เนื่องจากเขาทำ output ที่ออกจาก iRig เนี่ยมันเป็นแค่หูฟังประมาณนั้นนะประมาณแบบ impedance ของหูฟังถ้าเรามาเหมือนก็ ใส่มันต้องแบบอะไรที่มันมี gain เพิ่มขึ้นก็คือผ่านพวกมิกเซอร์พวกอะไรแบบนี้มันก็จะสามารถที่จะนำมาใช้งานแบบนี้นะ เอ๊ะผมว่าเสียงดีเลยนะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับน้องที่บอกมาด้วยนะก็ได้ TH-U เอาไว้เล่นอีกตัวหนึ่งก็ อันนี้เยอะแยะไปหมดเอฟเฟก หาที่ไหนก็ได้เนาะมันมีอีกหลายตัวมากมี TH-U Tone Bit มี Bias เอฟ เอ็กซ์ มี อะไรอีกอะ Fender อะไรของอะไรเยอะแยะมากมายเลยอะเดี๋ยวก็ไปลองแบบ โหลดใช้กันดูแล้วกันบางอันก็จะรับรองรับที่ iOS อย่างเดียวบางอันก็อาจจะมีทั้ง Android ทั้ง iOS หรือบางอันก็จะมีจาก Android ประมาณนั้นต้องไปหาข้อมูลเอาแล้วกันว่ามันรองรับของโทรศัพท์รุ่นไหนอะไรบ้างยังไงบ้างแล้วกันนะโอเคคลิปนี้หวังว่าประโยชน์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ